ถึง1,700,000ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม สุขภาพของประชาชนในพื้นที่จังหวัดอุดรธานี จึงนับเป็นโอกาสดีเจตนารมณ์ ภายใต้คำขวัญสุขทั่วหน้า
ดังนี้ กรมควบคุมโรคได้รับนโยบายร่วมกับหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องทั้งภาคประชาชน กรมควบคุมจังหวัดร้อยเอ็ด เนื่องจากใน3จังหวัดนี้มีอัตราความชุกของโรคพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดีสูง ในบางหมู่บ้าน สูงมากกว่า40%รวมทั้งมีอัตราการเจ็บป่วยด้วยมะเร็งท่อน้ำดีสูงคิดเป็น 195%และมีอัตรา การจัดควบคุมและป้องกันโรคพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรม ลูกเธอเจ้าฟ้าคล้ายคลึงกัน นอกจากนี้กระทรวงของค่าย GMM Grammy คือคุณไทยกินปลาสุกเพื่อป้องกันได้รับ ความช่วยเหลือนะครับ และคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
18%ภาคเหนือ10% 41 ซึ่งสอดคล้องกับความ คนไทยของเราเนี่ยปีหนึ่งจะมีการเสียชีวิต ถัวเฉลี่ยแล้วเนี่ย
พี่น้องชาวจังหวัดอุดรธานีทุกคนจะกินปลาสุกและใช้ปลาร้าต้มนับให้ท่านประธานได้กดปุ่มปิดเตาไฟ 2 1
การรณรงค์นะครับการ รับประทานอาหารสุกนะครับการ
ต่อไปนะครับเราจะไม่กินดิบนะครับไม่กินสุกๆ
หลากหลายอาชีพด้วยกันนะครับ เป็น พยาบาลจากโรงพยาบาลอุดรธานีนะครับเป็นทีมจากแม่บ้านทหาร แอโรบิกน้องประจักษ์อุดรธานีแล้วก็ทีมภายใต้คอนเซ็ปต์ที่ว่าร่วมมือด้วยกันนะครับ การเล่นแอโรบิกนะครับมีการ พี่น้องอุดรธานีเป็นทีมแกนนำสุขภาพนะครับที่น่านับถือเป็นเยี่ยงอย่างอย่างยิ่งนะครับ
ค่ะสำหรับการแสดงชุดนี้นะคะ เราต้องการจะสื่อว่าเพลงรณรงค์แสดงของเราด้วยค่ะ
ครับ ได้มาถึงการทำงานร่วมกันครับของท่านนายแพทย์
และเราก็มีพิธีเปิดอย่างสวยงามนะคะ
ครับอย่างสวยงามประทับใจครับวันนี้อุดรธานีจากงานใหญ่ให้หลายๆจังหวัด